มาถึงจันทบุรีต้องแวะพัก พี ทู พี Resort รีสอร์ทบรรยากาศธรรมชาติใจกลางเมืองจันทบุรีในรูปแบบเก๋งจีน เปิดบริการห้องพักรายวัน พร้อมเครื่องอำนวยความสะดวกทีวีแอร์ตู้เย็น และเครื่องทำน้ำอุ่น มีทั้งเตียงเดี่ยวและเตียงคู่ ให้คุณลูกค้าเลือกตามความต้องการ รับจัดงานเลี้ยงงานสัมมนางานแต่ง และงานสังสรรค์ต่างๆ พี ทู พี Resort ห่างจากแยกเขาระยาประมาณ หนึ่งจุดสาม กิโลเมตร ห้องพักราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดร้อย บาทต่อคืน คิดจะพัก คิดถึง พี ทู พี Resort สนใจสำรองห้องพักโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า หก สอง บริหารงานโดยคุณจิต พี ทู พี Resort
พสกนิกรในพื้นที่จันทบุรีร่วมพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำและจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจัดพิธีรำลึกสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีติดตามข่าวนี้และข่าวอื่นๆได้ใน My News สวัสดีค่ะ พบกับ My News นะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ต่างก็พร้อมใจกันร่วมพิธีวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมทั้งได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำนะคะ และจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ก็ได้ร่วมกันบำเพ็ญประโยชน์ถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรี นายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี ได้นำหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประสบกนิกรชาวจังหวัดจันทบุรีทุกหมู่เหล่านะคะ ต่างก็ปลื้มปิติและชื่นชมโสมนัสในพระบุญญาบารมีที่ทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ เป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระเกียรติยศสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณี ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการ ปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ และความจงรักภักดี ทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหาร เป็นที่ประจักษ์แก่พ้องพระสกนิกร โดยหลังจากเสร็จพิธีลงนามถวายพระพร ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน กลุ่มพลังมวลชน ประชาชน และประชาชนจิตอาสา ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ถวายเป็นพระราชกุศล หลังจากนั้นที่บริเวณริมทะเลสาบทุ่งนาเชย ซึ่งเป็นพิธีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจำนวน สองแสน ตัว ต่อจากนั้นค่ะที่บริเวณสวนสาธารณะพระยืน ผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะก็ได้นำประชาชนจิตอาสา ร่วมกิจกรรมพัฒนาคูคลองเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล มีการแบ่งชุดจิตอาสา พระราชทาน เก้าศูนย์สี่ บำเพ็ญประโยชน์เก็บขยะ กำจัดวัชพืช และขุดลอกคูคลองทั้งในสวนสาธารณะและบริเวณริมถนนท่าแฉลบ สร้างความสะอาดร่มรื่นและปรับปรุงทัศนียภาพให้สวยงาม และนี่ก็เป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ ซึ่งประสบกนิกรในพื้นที่จังหวัดจันทบุรี ต่างก็ร่วมแสดงความจงรักภักดีสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ ขณะที่ทางด้านกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะจัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งพระสงฆ์และสามเณรเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเช่นกัน ที่สนามหน้าบก.กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ายตากสินพลเรือตรีอเนกอันสุขสันต์รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้นำข้าราชการทหารและประชาชนร่วมพิธีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดจันทบุรีทุกหมู่เหล่านะคะต่างก็ปลื้มปิติและชื่นชมสมนัตในพระบุญญาธิการและบุญญาบารมีที่ทรงได้รับการสถาปนาเฉลิมเกียรติยศเป็นสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระเกียรติยศสมบูรณ์ตามโบราณราชประเพณีโดยฝ่าละอองธุลีพระบาททรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการปฏิบัติงานถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยพระวิริยะอุตสาหะและความจงรักภักดีทั้งมีพระปรีชาสามารถด้านการทหารเป็นที่ประจักษ์แก่พ้องพระสงฆ์นิกรโดยหลังจากเสร็จพิธีลงนามถวายพระพรพลเรือตรีอเนกอันสุขสันต์รองผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดก็ได้นำข้าราชการทหารร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งถวายเป็นพระราชกุศล ไปต่อกันที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วนะคะได้มีการจัดพิธีรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี ที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีนายวิทูรัตน์ศรีนามผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานกล่าวเปิดโครงการสำนึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีที่จัดขึ้นเพื่อร่วมรำลึกถึงวันคล้ายวันเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีและเพื่อร่วมถวายความจงรักภักดีต่อสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีโดยในพิธีได้จัดให้มีการกล่าวถวายราชสดุดีและวางพวงมาลัยดอกไม้สดต่อหน้าอนุสาวรีย์สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีด้วยในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีโดยได้เกิดอุปัติเหตุเรื่องเรือร่มนะคะโดยระหว่างตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในการแปรพระราชฐานไปประทับแรมณพระราชวังบางปะอินเป็นเหตุให้สมเด็จพระนางเจ้าพร้อมกับสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้า กันนาภรณ์เพชรรัตน์เสด็จสวรรคตนะคะเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ด้วยความระลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างอนุสาวรีย์เพื่อเป็นที่ระลึกแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีขึ้นสามแห่งได้แก่พระราชวังบางปะอินสวนสรานลมและที่น้ำตกพลิ้วซึ่งในทุกสถานที่นั้นล้วนเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวีเคยเสด็จพระราชดำเนินปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกันทั้งสิ้น นอกจากนี้ผู้เข้าร่วมงานยังได้พร้อมใจการปลูกต้นกล้วยไม้ที่บริเวณพื้นที่อุทยานน้ำตกพลิ้วเพื่อเป็นการคืนกล้วยไม้สู่ป่าและร่วมอนุรักษ์พันธุ์กล้วยไม้ต่างๆเอาไว้ด้วย ไปดูในส่วนของการจัดงานนะคะซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีค่ะได้มีการจัดงานประชาสัมพันธ์และรณรงค์ส่งเสริมการบริโภคผลไม้คุณภาพจังหวัดจันทบุรีปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จังหวัดจันทบุรีโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดจันทบุรีได้จัดงานประชาสัมพันธ์และรณรงค์ส่งเสริมการบริโภคผลไม้คุณภาพจังหวัดจันทบุรีปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสอง ภายใต้ชื่องานจันทบุรีสีหสีสันแห่งผลไม้เมืองร้อน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตามที่โครงการพัฒนาการผลิตสินค้าเกษตรและผลไม้ภาคตะวันออก ซึ่งก็มีการกำหนดจัดงานนี้ขึ้นนะคะ ระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสาม มิถุนายน ณ ห้างสรรพสินค้าเทสโก้โลตัสจันทบุรี เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์เสริมสร้างภาพลักษณ์ของผลไม้คุณภาพของจังหวัดจันทบุรีให้เป็นที่ประจักษ์และก็สนใจของผู้ประกอบการและผู้บริโภคภายในประเทศ โดยการนำเกษตรกร กลุ่มเกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชน สถาบันเกษตรกร ผู้ผลิตของจังหวัดจันทบุรี เข้าร่วมจำหน่ายสินค้าจำนวนถึง ยี่สิบห้า ร้านค้า การจัดงานในครั้งนี้ค่ะ ก็มีการบูรณาการการจัดงานร่วมกันกับที่ทำการปกครองจังหวัดจันทบุรี ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่เป็นการส่งเสริมแล้วก็กระตุ้นนะคะให้คนได้หันมาบริโภคผลไม้และก็เป็นที่รู้จักกันมากยิ่งขึ้นค่ะพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามบรรยากาศนะคะการเปิดประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนะคะในหมวดอักษรกอไก่บอใบไม้ช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ถ้าคุณค้าขายหรือทำงานออฟฟิศ เป็นนักธุรกิจ เป็นนักกีฬา เป็นพยาบาล หรือเป็นดารา ไม่ว่าคุณจะมีอาชีพอะไร แค่เสียภาษีเงินได้ คุณก็มีสิทธิ์บริจาคเงินให้พรรคการเมือง โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม เพียงแสดงเจตนาในแบบแสดงรายการภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา คุณก็ได้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาพรรคการเมือง กองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง
การฉายแสงหรือรังสีรักษาเป็นการรักษาหลักของโรคมะเร็งที่ทำให้มีโอกาสหายเพิ่มขึ้นห้าเท่าในมะเร็งบางชนิด แต่ผู้ป่วยภาคตะวันออกครึ่งหนึ่งต้องรอคอยการฉายแสงมากกว่าหกสัปดาห์เพราะสามารถฉายแสงได้เพียงแห่งเดียวคือจังหวัดชลบุรีทำให้มะเร็งโตและแพร่กระจายจนไม่สามารถรักษาให้หายขาด ดังนั้นต้องมีศูนย์รักษาโรคมะเร็งแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี ขณะนี้ตึกสร้างเสร็จแล้วแต่ยังขาดเงินอีกแปดสิบสี่ล้านบาทเพื่อซื้อเครื่องฉายแสงเครื่องแรก จึงขอเชิญร่วมบริจาคสมทบทุนโครงการผ้าป่ามหากุศลในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระสังฆราชจำนวน แปดหมื่นสี่พัน กองกองละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเพื่อทำให้เกิดศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็งโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี มะเร็งรักษาให้หายได้ถ้าได้รับโอกาสในการรักษา พวกเรามาร่วมมอบโอกาสที่ยิ่งใหญ่ให้ชาวภาคตะวันออกด้วยกันนะครับ
กลับมาติดตามชมข่าวกันต่อในช่วงที่สองของ My News นะคะคุณผู้ชมคะในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยของจังหวัดจันทบุรีนั้นคึกคักเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะโดยกรมการขนส่งทางบกนะคะจัดประมูลเลขทะเบียนรถยนต์นั่งส่วนบุคคลในหมวดอักษรกไก่บใบไม้นะคะจำนวนสามร้อยเอ็ดหมายเลขตั้งเป้าค่ะที่จะนำเงินประมูลนะคะเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในทุกบาททุกสตางค์ โดยมีทางด้านนายพงษ์พัฒน์วงศ์ตระกูลรองผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานเปิดการประมูลร่วมด้วยนายธานีสืบเลิกรองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมประมูลด้วยวาจาทั้งภายในสถานที่จัดงานและประมูลผ่านระบบออนไลน์แบบเรียลไทม์ซึ่งนอกจากความหมายของหมวดตัวอักษรก็คือกอไก่บอใบไม้นะคะที่มีความหมายว่าการเงินมั่งมีบารมีเพิ่มพูนแผ่นป้ายนะคะก็จะมีลวดลายกราฟิกที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดจันทบุรีคือเขาคิชกูฏน้ำตกกระทิงน้ำตกพลิ้วผลไม้และพลอยเมืองจันทร์แล้วก็ยังได้รับการปลุกเสกจากพระประหลัดนิวัฒน์พระธรรมโมพระอาจารย์ตุ๊กแกเจ้าอาวาสวัดคมบานจังหวัดจันทบุรีเพื่อความเป็นสิริมงคลต่อผู้ครอบครองอีกด้วยทั้งนี้รายได้จากการประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยทั้ง สามร้อยเอ็ด หมายเลขนะคะก็จะนำไปสมทบเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนโดยก่อนการประมูลค่ะก็มีการมอบใบอนุญาตขับรถจักรยานยนต์ให้กับนักเรียนนะคะตามโครงการนักเรียนรุ่นใหม่มีใบขับขี่ที่ผ่านการทดสอบทั้งภาคทฤษฎีและก็ภาคปฏิบัตินอกจากนั้นก็ยังมีการมอบอุปกรณ์เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตของผู้ประสบภัยทางถนนจำนวนห้ารายซึ่งบรรยากาศในการประมูลนะคะพี่น้องชาวจันทร์และใกล้เคียงค่ะต่างก็เดินทางมาลงทะเบียนและระบุกลุ่มหมายเลขที่สนใจเพื่อรอแข่งขันเข้าประมูลด้วยวาจาเป็นไปอย่างสนุกสนานสามารถที่จะผลักดันราคาหมายเลขทะเบียนสวยๆต่างๆนะคะในราคาที่สูงอย่างเช่นหมายเลขทะเบียนกไก่บใบไม้แปดแปดเก้าเก้านะคะก็เปิดการประมูลในราคาที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทกบเก้าเก้าแปดแปดค่ะก็ปิดในราคา หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทซึ่งยอดการประมูลของทั้ง สามร้อยเอ็ด หมายเลขภายใน สอง วันที่ผ่านมานะคะก็คาดว่าจะสูงถึง สิบเก้า ล้านบาทซึ่งก็เป็นยอดการประมูลในหมวดอักษรกไก่นอหนูในครั้งที่ผ่านมาและในการประมูลที่จัดขึ้นในจันทบุรีครั้งนี้ค่ะยังจะจัดพร้อมกันกับอีกสองจังหวัดนะคะก็คืออุดรธานีและจังหวัดตรังคาดว่าจะมีเงินเข้ากองทุนมากกว่า ห้าสิบ ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือกิจกรรมในการส่งเสริมประชาสัมพันธ์รณรงค์ความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนช่วยเหลือผู้ดูแลผู้ใช้รถใช้ถนนให้ปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สิน ซึ่งจากที่คุณผู้ชมเห็นนะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะคึกคักเลยทีเดียวนะคะนอกจากผู้ที่ประมูลจะได้หมายเลขทะเบียนรถสวยแล้วนะคะยังสร้างความเป็นสิริมงคลด้วยนะคะเพราะว่านอกจากจะแผ่นป้ายผ่านการปลุกเสก เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ผ่านการประมูลนะคะก็จะนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนไปรณรงค์ส่งเสริมให้คนนะคะปฏิบัติตามกฎจราจรกันให้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนทางด้านเทศบาลเมืองจันทบุรีนะคะได้มีการต้อนรับคณะศึกษาดูงานนะคะที่เดินทางมาจากเทศบาลตำบลนาดินดำจังหวัดเลย นายวิเชษฐ์เปลี่ยนโมลีรองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีพร้อมด้วยนายวรวิทย์ภูลสวัสดิ์รองนายกเทศมนตรีเมืองจันทบุรีสมาชิกสภาเทศบาลและคณะครูได้ให้การต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากเทศบาลตำบลนาดินดำจังหวัดเลยณโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีหนึ่งและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดปากคลองกุ้ง โดยเทศบาลตำบลนาดินดำนะคะได้มีการจัดโครงการส่งเสริมพัฒนาศักยภาพครูบุคลากรทางการศึกษาและคณะกรรมการสถานศึกษาโดยมีนายสรวิทย์ภูมิศรีนายกเทศมนตรีตำบลนาดินนานาดินดำที่ได้นำคณะศึกษาดูงาน สามสิบ คนนะคะเข้ามาศึกษาดูงานถึงโรงเรียนเทศบาลเมืองจันทบุรีหนึ่งในเรื่องของการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาระดับอนุบาลสังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ยังได้เข้าศึกษาดูงานยังศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดปากคลองกุ้งเรื่องของการบริหารจัดการศูนย์พัฒนาเด็กเล็กที่ได้รับคัดเลือกนะคะให้เป็นศูนย์พัฒนาเด็กเล็กน่าอยู่ระดับประเทศ คุณผู้ชมคะระยะนี้ฝนในพื้นที่ของประเทศไทยทั่วทุกภาคนะคะจะมีปริมาณลดลงแต่ว่าหลังจากนั้นค่ะปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นในทุกภาคเช่นเดียวกันติดตามได้ในพยากรณ์อากาศค่ะ พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยมีการกระจายของปริมาณฝนลดลงแต่ว่ายังคงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ในระยะนี้โดยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนมากกว่าภาคอื่นๆมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทยในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคตะวันออกและอ่าวไทยซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะทำให้ประเทศไทยมีการกระจายของฝนลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในระยะนี้ส่วนทางด้านภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรานครนายกปราจีนบุรีชลบุรีและตราดอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบแปด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร คุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าในช่วงนี้ปริมาณฝนในพื้นที่จะลดน้อยลงนะคะแต่ก็ยังคงชะล่าใจไม่ได้ค่ะเพราะว่าประเทศไทยนะคะเข้าสู่ในช่วงของฤดูฝนแล้วหลังจากนี้ค่ะเรายังคงต้องเฝ้าระวังกันนะคะเนื่องจากว่าอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนว่าจะเกิดฝนตกหนักทีเดียววันนี้หมดเวลาแล้วค่ะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ ประชาสัมพันธ์ My Cable ที วี ติดตั้งวันนี้ลุ้นรับรางวัลมากมาย รางวัลที่ หนึ่ง เงินสด ห้าร้อย บาท สิบ รางวัล รางวัลที่ สอง เงินสด สามร้อย บาท สิบ รางวัล และรางวัลที่ สาม ดู My Cable ฟรี หนึ่ง เดือน ห้า รางวัล กติกาง่ายๆ เพียงแค่เป็นสมาชิก My Cable ที วี ชำระบิลตรงตามงวดปัจจุบัน ขอสงวนสิทธิ์ผู้ได้รับรางวัล มีสิทธิ์ได้รับรางวัลเพียงแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้น และจะต้องไม่ถูกระงับหรือยกเลิกใช้บริการ ณ วันที่รับรางวัลอีกด้วย เริ่ม หนึ่ง มิถุนายน หกสอง ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกสอง จับรางวัลวันที่ ห้า สิงหาคมนี้
ลดเร็วเท่ากับลดตายความดีที่คุณทำได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคณะกรรมการบูรณาการประสานงานกรณีกู้ชีพฉุกเฉินสภานิติบัญญัติแห่งชาติ
ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาอะขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมอะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ เพราะฉะนั้นจะยอมตลอดและฉันจะยอมตลอดไปไม่มีวันจะขัดใจขอเรื่องเดียวว่าเธอนั้นต้องรับประกัน ว่าจะไม่ทิ้งกันไป ถ้าจะไปก็ไปด้วยกันนะไปคนเดียวไม่เอาละขอทำตัวติดกับเธอขอฉันไปด้วยคนถ้าจะทำก็ทำด้วยกันนะทำอะไรก็ยอมนะฉันรับรองไม่ขัดใจขอรับรองกับเธอว่าไม่บ่นนะ
มาวิ่งไปสู่สุขภาพที่ดีด้วยกันทั่วประเทศ
กับโครงการหมอชวนวิ่ง
ตั้งแต่สิงหาคมนี้เป็นต้นไปแล้วเจอกันนะครับ